สวัสดีครับผมนะพบกับช่อง OverMos Channel นะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Genshin Impact อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็ยังอยู่ในกิจกรรมเดิมนะผมนะกิจกรรมล่าบอสนั่นเองนะผมนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าวันที่
こんな風に暇をもてあそぶことになるとは、
4 เนี่ยเราจะเจอบอสตัวไหน จะยากง่ายยังไงนะครับผมนะก่อนอื่นเลยเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมนะไปโอเคนะพอเราเข้ามาดูแล้วเนี่ยก็นี่เป็นเจ้าหน้าตาของบอสตัวที่4ผมนะซึ่งเหมือนกับตัวแรกเลยนะผมนะ
笑えるな。
ซึ่งผมคิดว่าเขาจะวนเนาะเป็นบอสหินบอสน้ำซามูไรแล้วก็เป็นบอสหินพรุ่งนี้เนี่ยเราน่าจะเจอกับบอสน้ำนะครับผมนะเป็นตัวต่อไปแล้วก็ซามูไร แล้วสุดท้ายทุกคนน่าจะพอเดาได้นะก็คือรวมมิตร3ตัวแน่นอนนะผมนะเอามาดูที่วันนี้ก่อนนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาเป็นบอสมังกรหินโบราณฉากที่2อีกครั้งหนึ่งนะผมนะมีพี่บอกตรงนี้นะผมนะซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจะ buff เป็นคาซึฮะ เป็นปูจงโนเอลแล้วก็เป็นเดียวน่านะผมนะที่จะได้ buff ของ4ตัวละครวันนี้นะครับผมนะซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยผมก็เกริ่นง่ายๆเลยว่า ง่ายกว่าอันแรก พอสมควรนะครับผมนะด้วย buff เนาะด้วย buff อันแรกเนี่ยมันมีรู้สึกว่าจะมีคู่พวก cooldown อะไรเงี้ยฮะทำให้ยากนะผมนะซึ่งอันนี้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากเลยนะผมนะผมจะมีคลิปให้ดูด้วยว่ามันง่ายยังไงนะผมนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนเนาะ อันนี้เป็น buff ตอนที่ได้คะแนนตันนะครับผมนะผมก็เล่นไปแล้ว คะแนนตันทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 6,250 นะครับผมนะ buff ก็ไม่ขอพูดเยอะแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยง่ายนะผมนะ ก็หลักๆแล้วก็คือต้านทานน้ำแข็งกับไฟฟ้านะผมนะก็อย่างเดิมเลยที่ผมแนะนำไปนะผมนะก็คือ ไม่ควรเอา DPS ที่เป็นธาตุน้ำแข็งกับไฟฟ้าลงไปนะผมนะที่เหลือตัวไหนแรงได้หมดเลยนะผมนะส่วน ไกด์แนะนำคร่าวๆกับบอสตัวนี้คือมีโล่ แค่คุณมีโล่ยืนตีไปเรื่อยฮะทุกอย่างจบเดี๋ยวมันก็ตายเองฮะมันไม่มีอะไรยากเลยฮะตัวนี้คือมันแค่ เลือดเยอะอย่างเดียวมันแค่เลือดเยอะแล้วก็อึดอย่างเดียวคุณแค่เอา damage โถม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 ใส่มันเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะครับผมนะตัวนี้คือไม่มีอะไรยากเลยนะผมนะตัวนี้ก็สามารถที่จะ co-op ใครไม่ไหวให้ co-op 4คนเพื่อนแบกได้ครับผมนะตัวนี้ไม่ยากนะผมนะใครไหวเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะผมนะง่ายมากนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมีคลิปทั้ง2แบบเลยนะผมนะแบบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิป แบบที่ผมเล่นเองคนเดียวก่อนนะผมนะแล้วก็แบบที่2จะเป็นแบบที่ผมเล่น co-op นะครับผมนะแล้วก็ท้ายคลิปนะผมนะผมจะแนบ artifact ทีมที่ผมใช้ด้วยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปเลยครับผม
剣女盤石。
風の神よ。我いざ。
消えろ。
ここだ。
ここだ。無能。ここだ。無能。
天道ここにあり。剣女盤石。
創世の偉業を見届けよ。
剣女盤石。
西洋なる。無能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 。
剣に近い。
難攻不落。
ไป รีบใส่นะ
剣女盤石。
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว กำลังบอกว่ามันติดนี่อยู่มันยังไม่ลุกดี damage ยังไม่เข้า
わめきなさい、憲兵。
天道万象。甘い。
それ。
岩山八九。
へい。そら。
天理チョーク。
それ。よっ。結束せよ。
เดียว
甘い。
それ。わめきなさい。よっ。よっ。
甘い。
目には目を。
ตัวแข็งมาก
天道ここにあり。
よっ。それ。
อะไรหมด
結束せよ。よっ。走行の
ตา
砕け散れ。
ต้น
難攻不落。
そこ。
天理チョーク。
บอกได้ บอกได้บอกได้
剣女盤石。
เป็นไงนี่มันกระสอบทราย เอาแล้วผมนะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับบอส หินมังกรตัวที่4นะครับผมนะเป็น day 4นะวันที่4ของผมซึ่งมองเลยว่าง่ายเหมือนกับว่าเป็นการผ่อนคลายหมดนะจากที่ใครเล่นเนี่ยจะรู้ว่า ไอ้บอสตัวที่3เมื่อวานเนี้ยคือมันยากมากนะครับผมนะเลยทำให้วันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันง่ายลงไปเลยนะผมนะเดี๋ยวต่อไปผมจะให้ดูเนาะทีมที่ผมใช้นะผมนะก็อย่างที่ผมบอกเลยนะวันนี้เนี่ยไม่ได้มีไกด์อะไรเป็นพิเศษนะผมนะแค่หาตัวละครตัวหนึ่งมาเปิดโล่แล้วก็อาราเมจ ถมใส่ก็คือจบแล้วนะครับผมนะก็คือไม่มีอะไรยากเลยนะผมนะใครไม่มีโล่เอาตัวฮิวมาใส่อะไรแบบนี้ก็เพียงพอแล้วใครไม่ไหวก็เหมือนเดิมนะผมนะเล่นแค่แต้ม 4,000 5,000 ก็สามารถแลกของได้ครบแล้วนะผมนะส่วนใครที่อยากได้แต้มตันดันนี้สามารถให้เพื่อนแบกได้นะผมนะ co-op ได้ไม่ยากนะผมนะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเนาะก็เดี๋ยวมาดูที่ Artifact เซียวที่ผมใช้นะครับผมนะใครดูตรงไหนไม่ทันนะครับผมนะสามารถกด pause คลิปดูได้นะครับผมนะอันนี้คือเซียว stat รวมของผมประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็เป็น stat ข้างในนะผมนะแต่ที่คนคลิปประมาณนี้นะครับผมนะ หอกก็เป็นหอกเขียวเนาะขัดหนึ่งธรรมดานะครับผมนะก็ artifact ก็เป็นประมาณนี้นะ2ลม2กราดีนะฮะออฟลองดูไม่ทันตรงไหน pause ดูได้นะครับผมนะผมก็จะไปเร็วหน่อยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมนะ อ่ะราวๆนี้นะผมนะเซียว ตัวที่ผมใช้เป็น DPS แบกนะครับผมนะ แล้วก็กลุ่มดาวผม C0 หมดเลยนะฮะ C0 หมดเลยนะครับผมนะ ไปที่ตัวสองเป็นจีนนะครับผมนะจีนตัวนี้ก็ จีนผมน่าจะแข็งแกร่งนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมเกลือมาเยอะนะฮะ นี่ฮะเป็นอันนี้ฮะแล้วก็ดาบเป็นแค่ดาบ4ดาว BP นะผมนะขัดหนึ่งด้วยนะทุกคนก็สามารถหาได้ไม่ยากนะผมนะอันนี้ก็เป็น artifact 4ลมเนาะ ประมาณนี้นะผมนะที่จริงแล้วเล่นกับเซียวเนี่ยใส่2ลม2กาดีกว่านะครับผมนะแต่ว่าผมไม่มี artifact แล้วนะครับผมนะมันก็เลยต้องเป็น4ลมแทนนะครับผมนะ เก็บประมาณนี้เนาะ คร่าวๆนะแต่ว่าจีนผมเนี่ยจะเป็น4-5นะครับผมนะเพราะว่าเกลือนะฮะอัลเบโดนะผมนะ อัลเบโดก็ประมาณนี้เนาะ stat ผมก็จะเน้นไปทาง def ล้วนเลยฮะใส่ดาบ Harbinger นะครับผมนะ นี่ฮะแล้วก็เป็น2โนเบส2หินนะครับผมนะ เน้น def ล้วนๆนะอัลเบโดนะฮะป้องกัน โบหินแล้วก็เป็นความแรง cri นะฮะ ประมาณนี้เนาะสำหรับอัลเบโดนะฮะ อ่ะคร่าวๆนะผมนะ skill กลุ่มดาวประมาณนี้ จงหลี่ก็เดิมๆเนาะผมเคยให้จงหลี่ดูไปแล้ว
花と酒を手に景色を堪能し。
ในคลิปก่อนๆนะฮะก็เหมือนเดิมเลย artifact ไม่เปลี่ยนนะปู่ เปิดโล่เอาชีวิตรอดอย่างเดียวนะผมนะก็อย่างที่ผมบอกเนาะ ไกด์ง่ายๆเลยก็คือด่านนี้เนี่ย
ことを思い出してしまった。
หาตัวเปิดโล่มาป้องกันไม่ให้ทีมเราตายก็จบแล้วนะครับผมไม่ยากหรือถ้าใครมีตัวโล่ก็เอาตัวยิวเพิ่มมาสักหนึ่งอะไรแบบนี้ก็สบายแล้วนะผมนะบวกกินยากินอาหารใส่แป๊บเดียวมันก็ตายแล้วนะผมนะตัวนี้ใครไม่ไหวจริงๆอยากได้แต้มครบมาให้เพื่อนๆแบกกันได้นะครับผมนะโอเควันนี้ก็น่าจะเท่านี้ก่อนนะผมนะพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันเป็นน่าจะเป็นบอสน้ำนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผมนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ
荒野にさまよう魂、
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เป็น Day 5 นะครับผมนะไปแล้วผมนะบ๊ายบาย
我を傷つけられると思うが。